สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอนเที่ยงนะครับอ่าเซิร์ฟเปิดนะครับ ถือว่าเลื่อนไปเล็กน้อยนะ ก็เป็น step แรกนะครับ เลื่อนไป สิบเอ็ดโมงนะ step สองเลื่อนไปเที่ยงครับอ่ะสุดท้ายก็เซิร์ฟเปิดเรียบร้อยนะอ่ะเข้าเกมมานะครับ ก็น่าจะเห็นกันหมดแล้วนะครับ Record of Ragnarok นะครับ มหาศึกคนชนเทพอ่ามอบทอนะครับ ฉะนั้นเนี่ยทอเป็นตัวแจกฟรีนะครับ โอ้โห นี่พี่โดนไปกี่หลุมนะ อ่าโคโรโบน่าจะรู้กันมาตั้งนานแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะลุ้นกันว่าเอ้ยโดนแกงหรือเปล่านะครับ April Fool Day ไหมนะครับ ก็ตามนั้นนะ คืออย่างที่บอกนะครับว่ารอบนี้ค่อนข้างจะพิเศษนะครับ อ่าที่เราอินฟลูเอนเซอร์หลายคนเนี่ยเข้าไปในช่วงเวลาที่เหมาะเหม็งพอดีนะครับเขาก็เลยได้ข้อมูลพิเศษเนี่ยมาเยอะเลยนะครับ ฉะนั้นรอบนี้เนี่ยหลายคนก็เลยงงอะว่าเฮ้ยทำไมแบบหลุดมาเป็นพิเศษนะครับ คือเรียกได้ว่าคือมีหลายคนเนี่ยเข้าไปพร้อมกันพอดีนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่โคโรโบกำลังจะมานะครับ มันก็เลยได้ข้อมูลตรงนี้นะครับอ่ะส่วนเมื่อคืนเพจทางการก็คือใบ้ไปก็อย่างที่บอกแหละว่า ถ้าไม่มีช่องทางอื่นๆนะ หัวจะปวดแน่นอนนะครับ แล้วก็ทาง ต้นสังกัดนะครับสำนักพิมพ์นะครับโคอามิกซ์อ่าเขาก็หลุดออกมาเมื่อคืนพอดีนะครับว่าเป็นโคโรโบนะครับอ่ามหาศึกคนชนเทพนะครับอ่ะไม่ต้องย้อนคำใบ้แล้วเพราะว่าน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ อา Ranger นะครับมีทั้งหมดห้าตัวนะครับทอเป็นตัวแจกฟรีนะครับ อ่าโพไซดอนนะครับอ่าโพไซดอนโคจิโร่นะครับอดัมโอ้โหอดัมนี่ใบไม้จะปลิวไหมนะครับแล้วก็ริโป้นะครับอาฉะนั้นเนี่ยการออกแบบผมว่าเจ๋งมากแต่ความเก่งอันนี้คงต้องไปลุ้นกันนะ เออถ้าชอบก็ต้องเปิดหานะครับ อ่าเพราะว่ารอบนี้นะครับ <laughs> อาจจะเป็นโคโลโบพักผ่อนก็ได้ไหม อ่าเดี๋ยวรอดูดีกว่านะ อ่าเน้นย้ำนะครับสี่ทุ่มคืนนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็เข้ามารับตาราง login นะแล้วก็เพิ่มโอกาสคู่เทพอ่าเดี๋ยวไปดูกันว่า คู่เทพนะครับรอบนี้นะครับจะเป็นตัวไหนนะครับ อ่าคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นอดัมแน่ๆนะหนึ่งตัวนะครับอีกหนึ่งตัวเนี่ยต้องลุ้นกันระหว่างริโป้นะครับกับโพไซดอนนะอ่า buff เดือนนี้นะครับเป็น buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับอาจจะนั้นเนี่ยตีกันหนักแน่นอนนะแล้วก็ลดแร่เหมือนลดแร่เนี่ยจะเป็นพื้นฐานเลยนะครับอ่าเดี๋ยวขอส่องโหมดนิดนึงว่าอัปเดตมาหรือยังเพราะว่าเซิร์ฟเปิดไวกำลังสงสัยว่าอาจจะยังไม่มาไหมหรือไม่ก็อาจจะเป็นการรอรอบ อ่ะเดี๋ยวรอดูนะอัปเดตโหมดใหม่เนี่ยเป็นในส่วนของกิลนะครับ อ่าเป็นในส่วนของ guild raid โคโรโบนะครับอ่าซึ่งก็จะมีบอสทอนะครับชื่อมันตรงกันพอดีอย่างที่ผมบอกนะ อ่าอ่ะนี่ยังไม่ยังไม่เข้ามาเลยอ่ะแสดงว่ายังไม่ได้อัปเดตหรือเปล่า อ่ะคิดว่าน่าจะยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะอ่ะคิดว่าอาจจะรอรอบอยู่หรือเปล่านะแสดงว่าการเล่นเนี่ยน่าจะเป็นอ่าต่อหนึ่งรอบหนึ่งเนี่ยต่อหนึ่งสัปดาห์อ่ะไม่แน่อาจจะต้องไปเริ่มนู่นก็ได้นะวันจันทร์นะครับ อาจจะเหมือนกับ อ่ารอบของ Guild War หรือเปล่านะ อ่าเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันนะ อ่าแบบนี้ก็โอเคละนะครับเซิร์ฟจะได้ไม่ดุ้งนะคือกลัวอยู่เหมือนกันนะว่าเซิร์ฟจะดุ้งครับเปิดเข้ามาแล้วแบบว่าโอ้โหคนเข้าไปถล่มเล่นนะแล้วเดี๋ยวจะมีการปิดเซิร์ฟนะครับ อ่าเดี๋ยวขอดูข้อมูลนิดนึงนะครับตอนนี้อาจจะหมุนหมุนเยอะสักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าคนเข้าไปเปิดกันเยอะแน่นอนนะอ่าคิดว่านะครับนี่เดี๋ยวก่อนนะเป็นที่เน็ตผมหรือเปล่า เออหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟนะครับอ่ะเซิร์ฟอย่าเพิ่งเน่าอะไรกันตอนนี้นะขอเถอะเอาให้คลิปนี้ ผ่านไปก่อนนะอย่าเพิ่งปิดเซิร์ฟ โอ้โหหมุนติ้วติ้วกันเลยทีเดียว อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่าลิโป้ครับเป็นสายพลังธาตุน้ำโอ้โหแร่ธาตุนี้เพียบเลยนะอ่าแต่ว่าเป็น ranger ตำแหน่งโตโจรใกล้นะครับอ่าเคลื่อนที่ก็ใช้ได้เลยนะครับแร่ธาตุนี่คือเยอะไปหน่อยนะ อ่า damage นะครับลดต้าน skill นะครับลดอัตราใช้ skill ไม่ทะลุอ่ะดูไม่ค่อยดีแล้วนะครับ อ่าเพิ่มอัตราการหลบหลีกโอ้โห โดนด่าแน่นอนผมเชื่อว่า ลิโป้เนี่ยคนจะชอบเยอะแล้วก็ต้องคาดหวังว่าลิโป้จะต้องเป็นตัวเทพปรากฏว่า ไม่ดีดูไม่ดีนะอ่าความสามารถ hyper นะครับเป็นการต้านอ่าค่าพลังป้องกันของสายว่องไวอ่าฉะนั้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อ่าต้านพลังป้องกันนี่ไม่ค่อยจะได้ใช้ประโยชน์กันมากนักฉะนั้นลิโป้เป็นตัวที่ดูแล้วยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่าต่อไปนะครับ อาดัมใบไม้จะปลิวนะครับเป็นสายพลังธาตุไม้นะครับ อ่าตำแหน่งโหกักก็ยืนแบบนี้ไม่ดีนะจริงๆถ้าเกิดใกล้ก็น่าจะใกล้ไปเลยนะครับอันนี้คือถือว่ายืนตำแหน่งค่อนข้างจะกักไปนิดนึงนะ อ่าถ้าเกิดใช้เป็นตัวชนใกล้จริงๆก็พอจะได้แหละนะแต่ว่ายืนแบบนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเคลื่อนที่ไวเลยนะครับความเร็วในการโจมตีก็ สูงนะครับอ่าแร่ธาตุกลางๆนะครับ skill หนึ่งอ่ะ damage ทะลุ stun นะครับโอ้โหอันนี้เป็นเมริโอดัสภาคสองหรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่า skill จะลึกนะครับ cooldown skill จะต่ำไหมนะครับแล้วก็จะแม่นทุกธาตุนะครับเหมือนเมริโอดัสหรือเปล่าอันนี้มีความน่าสนใจนะ อ่าอาจจะแม่นยำทุกธาตุก็ได้นะครับ อ่า skill นี้น่าจะเป็น skill ที่ buff หน้าป้อมนะครับก็สร้างเกราะเลือดนะครับหลบ skill แล้วก็วิ่งไวอ่าพื้นฐานตัวนี้ดูดีละน่าจะเป็นตัวเทพละหนึ่งตัวนะที่สี่ทุ่มคืนนี้น่าจะเพิ่มโอกาสคู่เทพนะครับอ่าดูจากความสามารถ hyper นะครับก็เป็นการ อ่าต้านครับการต้าน skill ของสายว่องไวอ่ะฉะนั้นเนี่ยทำให้การต้าน skill ของ อ่าศัตรูนะครับชนิดว่องไวอ่าไม่มีผลนะครับเมื่อโจมตีเข้ามานะครับอันนี้เป็นพวกค่าแฝงนะความสามารถ hyper ที่ดูแล้วแฝงดีนะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยตัวเก่งแน่นอนนะอันหนึ่งตัวแล้วนะครับเป็นตัวอาดัมนะครับอะโคจิโร่นะครับเป็นว่องไวไฟอ่ะหลายคนอยากได้ตัวไฟ damage ใช่ไหม โอ้โหตำแหน่งยืนก็ยังกักอยู่ดีนะอ่ะแต่ว่าเคลื่อนที่ พอได้ครับเคลื่อนที่พอได้ความเร็วในการโจมตีสูงนะครับแล้วก็แร่ธาตุน้อยนะครับ อ่าเป็น damage นะครับลดพลังโจมตีลดความเสียหายจาก critical hit โอ้โหคือบางคนเห็นแบบนี้จะเข้าใจว่าเฮ้ยทาง cri จะกลับมาไหมจริงๆไม่นะ อ่าทาง cri จะกลับมาเหมือนเมื่อก่อน ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะมันก็จะเป็น skill แบบภาพรวมๆนะครับอ่าเพิ่มความเร็วในการโจมตีติด cri แม่นยำโอ้โหดูแล้วธรรมดาจริงโดนบ่นแน่นอนนะอ่ะเมื่อดูความสามารถ hyper นะครับก็อ่าต้านพลังป้องกันของสายไหวพริบคือค่าพลังป้องกันเนี่ยมันเป็นการการตีธรรมดานะมันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่า buff กลุ่มเป็นการเพิ่มพลังโจมตีฉะนั้นโคจิโร่ก็ดูไม่เก่งนะแล้วก็อิงความสามารถ hyper ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยคู่เทพนะครับที่จะมาสี่ทุ่มคืนนี้นะครับก็จะเป็นอดัมกับโพไซดอนนะโพไซดอนเป็น ไหวพริบน้ำนะครับ อ่าตำแหน่งยืนแจ่มเลยนะเคลื่อนที่อาจจะค่อนๆไปทางช้านะความเร็วในการโจมตีสูงนะครับอ่าและธาตุก็กลางๆครับ skill หนึ่งนะครับ ใช้ skill กับ heal เลือดอ่าน่าจะ buff หน้าป้อมนะส่วน skill สองครับเป็น damage นะครับโอ้โห เป็น damage ยกเลิก heal เลือดต่อเนื่องยกเลิกผลลัพธ์ buff นะครับลดอัตราหลบ skill ศัตรูถ้าไม่ทะลุปุ๊บดูไม่เก่งขึ้นมาทันทีเลยนะคือถ้าทะลุปุ๊บนะการใส่เกียร์นะครับพวกง้าวนะครับคิกุจูมันจิเนี่ยมันจะยกระดับ Ranger ได้เลยนะแต่พอไม่ทะลุปุ๊บเนี่ย ลำบากอยู่เหมือนกันนะอะความสามารถ hyper นะครับต้านการต้านทักษะนะครับก็คืออ่ามีโอกาสทำให้ค่าต้าน skill ของศัตรูชนิดไหวพริบนะครับไม่มีผลอ่าเมื่อโจมตีนะครับ อ่ะฉะนั้นเนี่ย โคลาโบพักผ่อนไหม เออแล้วแต่นะถ้าชอบ Ranger ยังไงก็ต้องเปิดนะครับแต่ดูความเก่งแล้วเนี่ย ยังไม่เท่าไหร่เลยนะผมว่าไม่รู้ได้มาเนี่ยจะมีตัวไหนมาติดทีมไหมโอ้รอบนี้อาจจะแบบ เออมึนมึนงงๆหรือเปล่านะอะทอนะครับผมเก็บ พีร้อย hyper max แน่นอนนะ นี่แน่นอนโดนหลายหลุมเลยครับอ่าเป็นตำแหน่งตัวชนใกล้ได้นะครับคือตัวชนใกล้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสายพลังนะเออสมัยก่อนเนี่ยสายว่องไวเขาใช้เป็นตัวชนกันเยอะนะครับ อ่าเพราะว่าบางตัวเนี่ยอ่ายกตัวอย่างอย่างเช่นตัวคารินอย่างเงี้ยเออมันไม่ใช่สายพลังนะแต่ว่าถึกกว่าสายพลังไม่รู้กี่เท่าเลยยุคก่อนเนี่ยอ่าไม่จำเป็นต้องเป็นสายพลังนะครับตัวชนใกล้นะครับอ่ายืนใกล้นะครับเคลื่อนที่ใช้ได้นะครับความเร็วในการโจมตีสูงนะครับอ่าคู Ranger ก็เยอะตามปกตินะเพราะว่าแร่ธาตุน้อยนะเป็นตัวแจกฟรีนะครับ โอ้โห damage กระเด็นนะ อ่าถ้าเป็น damage ทะลุกระเด็นนี่โอ้โหไล่จับ max กันเลยนะอ่า damage สอง skill เลยนะครับแต่ไม่ทะลุนะครับไม่ทะลุนะครับก็ลดอัตราหลบหลีกลดป้องกันกายเอาความสามารถ hyper นะครับ โอ้ไม่มีอะไรเลย อ่ะรอบนี้ยังไงดีอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเบาๆด้วยกันนะด้วยตัวกาชานะครับก็จะเน้นเป็นการ เปิด ลองเชิงดูก่อน อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูเกียร์กันนะว่าเกียร์รอบนี้ดีไหมอ่าเพราะว่าบางคนไม่ชอบ Ranger ผมว่า Ranger รอบนี้ ถ้าไม่ได้ชอบโดยตรงนะ ผมว่าลีกสูงๆอาจจะแบบว่า คงไม่มีตัวไหนไปไปติดทีมอ่ะ โอ้นี่ไงโดนบ่น มาเลยครับแดนครับแจกใบเหลืองเรียบร้อย อ่ะรอบนี้ก็ถือว่ารอดมาได้ด้วยดีนะคือเกือบเกือบอยู่เหมือนกันนะอันฉะนั้นรอบตัดไปไม่รู้นะครับว่าการหลุดนะครับจะเหมือนรอบนี้ไหมนะครับ อ่าหรือว่าจะต้องมีการ ระมัดระวังตัวที่สูงขึ้นไหม อ่านี้รอติดตามนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยคงจะพุ่งเป้านะครับไปที่มิถุนายนและใจเย็นๆไปเทียเดือนก่อนอ่าถ้าแบบสมมุติไม่ชอบเดือนนี้นะครับอ่าเดือนหน้านะครับอ่าพฤษภาคมจะเป็นรอบของแสงมืดเก่านะครับโอ้โหนี่เจ็ดดาวมาอย่างเดียวเลยอ่ะ อ่าพฤษภาคมเป็นรอบของแสงมืดเก่านะครับแล้วก็ Ranger ตัวปกติเออก็ต้องมาลุ้นอีกว่าเก่งหรือไม่เก่งนะอ่ะของเดือนนี้นะครับก็เป็นของเดือนนี้นะเดือนนี้ก็จะเน้นไปที่กิจกรรมโคลาโบนะครับแล้วก็พวกโหมดอัปเดตเนื้อหาอัปเดตนะครับ อ่าเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เข้ามาเลยนะในส่วนของ Guild War นะครับไม่รู้ว่า จะมาวันไหนนะแบบนี้น่าจะน่าจะเล่นเป็นรอบๆนะคิดว่านะ อ่าผมยังไม่ได้ไปถามรายละเอียดนะครับก็เลยยังไม่ได้รายละเอียดอะไรมากมายนะครับ อ่าเดี๋ยวคงจะได้เห็นพร้อมกันนั่นแหละ อ่ะดูซิจะได้สักตัวหนึ่งไหม เออเดี๋ยวรูบี้เอาไปเปิดเพิ่มโอกาสคู่เทพดีกว่านะอ่ะเดี๋ยวสี่ทุ่มคืนนี้นะครับก็คงจะได้เปิดนะครับ โอ้โหตัวนี้ไม่แล้วนะครับ อ่ะถ้ามาไวก็ได้รีวิวนะคงจะเน้นเป็นการรีวิวนะกับเก็บสะสมนะครับคือหลักๆผมจะเน้นทอแล้วล่ะนะซึ่งคงจะเน้นเก็บไปที่ ไอ ดี หลักนะครับอ่ารอบนี้ก็คงจะวิ่งเอาตัว พี ร้อยนะครับ มาตัวแจกฟรีนะคงจะยังไม่ได้วิ่งติด อันดับอะไรมากมายอ่ะสุดท้ายสี่ใบ สี่รอบสิยี่สิบใบสี่รอบสุดท้าย จะมาสักตัวไหม โอ้โหจังหวะมัน ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย อ่าใครที่ยังไม่ชัวร์นะครับใครที่ยังไม่แบบว่าไม่แน่ใจว่าเฮ้ยดวงเราจะดีหรือเปล่านะแนะนำว่าให้รอสี่ทุ่มคืนนี้ครับเพิ่มโอกาสคู่เทพนะก็อย่างที่เห็นแหละว่าถ้ายึดตามความสามารถนะครับ ก็ต้องเป็นอาดัมกับโพไซดอนนะครับก็จะเป็น คู่เทพนะครับซึ่งจะเทพสมใจทุกคนไหมโอ้อันนี้คิดว่าน่าจะน่าจะคาดหวังยากสักนิดนึงนะ อ่ะสองรอบสุดท้าย เหมือนเปิดทิ้งเปิดขว้างอ่ะ แบบไม่ได้แบบอยากได้ตัวใดเป็นพิเศษเลยนะเพราะว่าไอดีหลักเนี่ยขนาดเมลิโอดัสของผมยังหลุดทีมเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย โอ้โหน่าน่าจะ น่าจะลุ้นเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ เปิดมาไม่รู้จะตัวไหนติดทีมเลยนะครับ คือมันไม่ได้มี combo เป็นพิเศษเลยอะเอาจริงๆนะ ถ้าไม่ได้มี combo เป็นพิเศษเนี่ย Ranger ต้องโหดมากๆโดย skill นะครับ แล้วไม่ออกเลย โอ้โหอีหยังวะนะครับ อ่ะเปิดเกียร์เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ ว่าเกียร์รอบนี้เป็นยังไงบ้างครับอ่ะรอบนี้เกียร์เนี่ยจะเป็น อ่าเกียร์เจ็ดดาวนะครับอ่า Record of Ragnarok ครับ โอ้โห คอนโยเนียไปเป็นหกดาวเสียดายอยู่เหมือนกันนะ โอเคนะครับอ่าชิ้นนี้นะครับใบมะเดื่อนะครับ ปิดหำนะครับของอาดัมนะครับ ก็เป็นเกียร์ป้องกันนะอ่ะเป็นเกียร์ป้องกันนะครับ พลังชีวิตต้าน skill ลดแร่อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีมากๆอยู่แล้วนะอ่าถ้าเกิดเป็น Ranger ที่มีค่าหลบ skill เดิมเยอะอยู่แล้ว option ก็จะไปเลือกอย่างอื่นก็ได้ หรือจะเลือกเป็นอ่าหลบ skill ก็ได้นะ ก็จะเป็นค่ามาตรฐานเลยนะครับ พลังชีวิตหลบ skill ต้าน skill ลดแร่นะครับ รอบนี้ธรรมดาจริงเกียร์ไม่ได้มีพิเศษ เออเกียร์ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะ อ่ะต่อมาครับผ้าคลุมของโคจิโร่นะครับก็ หลบหลีกหลบ skill ปล่อยตัวไวนะครับ เป็นธาตุไฟ โอ้โห ตัวบินมีธาตุไฟหรือยังที่แบบใช้กันจริงๆจังๆ ถ้าไม่นับไอตัวอ่าแซลลี่ไหวพริบบิน อ่ะผมดูเกียร์ชิ้นนี้เนี่ย เหมาะกับตัวบินมากกว่า อ่าเพราะว่าหลบหลีกหลบ skill ปล่อยตัวไวนะ แล้วก็ไม่ต้องเอา option ก็ได้ เออถ้าเกิดเปิดก็เอาไปใส่ตัวบิน <laughs> โอ้ อะไรกันเนี่ย เออ เป็นเกียร์ป้องกันหมดเลยนะครับ เกียร์เจ็ดดาวรอบนี้นะครับอ่ะพลังชีวิตหลบ skill ลดแร่นะครับอ่า option จะเลือกเป็นอะไรก็ได้อ่ะถือว่าเกียร์เจ็ดดาวรอบนี้ค่อนข้างจะพื้นฐานอ่าถ้าสมมติเป็นลีกสูงๆสักนิดนึงเนี่ยอาจจะแบบไม่จำเป็นมั้งเพราะว่าค่าเกียร์เนี่ยยังไม่ได้ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษอ่าจะใช้เกียร์เดิมๆก็ได้นะครับอ่าถ้าเกิดไม่มีเกียร์ก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีนะครับ อ่าค้อนอัศนีของทอนะครับโจมตีกายใช้ skill แรงโจมตี cri นะครับกางเกงของริโป้พลังชีวิตหลบ skill หลบหลีกก็พื้นฐานเลยแหละนะครับ สร้อยคอเทพสมุทรโพไซดอนนะครับความเร็วในการโจมตีเคลื่อนที่ปล่อยตัวไว ก็ใช้งานเป็นแบบพื้นฐานอ่ะหกดาวนี้แน่นอนนะอ่ะผมลองเปิดเล่นๆดูแล้วกัน เออถ้าเกิดได้เกียร์ตัวบินเดี๋ยวจะได้ลองใส่ตัวบินไปเล่นกัน อ่าเดี๋ยวไอดีอื่นดูดูก่อนนะผมคงต้องหา Ranger มารีวิวนะครับคือยังไงผมทำช่องเนี่ยต้องหา Ranger ตัวหลักๆมารีวิวก่อนนะ อ่าส่วนเกียร์เนี่ย น่าจะมีตามล่าหาในบาง ไอ ดี แอบเซ็งอยู่เหมือนกันนะ ไอ ดี เก้าตามที่ผมบอกเลยครับว่าสงสัยคงจะแบบได้เทอะไปนู่นเลยนะ มิถุนายนนะครับ อ่ะออกนะ <laughs> แต่ว่าออกแบบนี้โอ้โหไม่รู้ไปใส่ตัวใดดีนะครับ อ่าเป็นการหย่อนนะลองหย่อนเปิดดูนะครับ อ่ะก็ติดมานิดนึง Ranger ไม่ติดเลยนะครับเอาโอเคเดี๋ยวรอสี่ทุ่มพื้นฐานรอก่อนนะสี่ทุ่มนะถ้าเกิดใครที่ยังไม่ชัวร์ครับก็สี่ทุ่มเพิ่มโอกาสคู่เทพครับก็น่าจะเป็น อาดัมนะครับแล้วก็โปไซดอนนะครับอ่าคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะอ่าก็ตาราง login ด้วยนะครับก็ต้องเข้ามาสี่ทุ่มถึงก่อนเที่ยงคืนเน้นย้ำนะน้องๆที่เล่นกันใหม่ๆนะตาราง login มันจะได้ไปไวกว่าชาวบ้านเขาหนึ่งวันนะครับก็ให้เข้ามาตอนสี่ทุ่มนะครับอ่าสี่ทุ่มถึงก่อนเที่ยงคืนนะครับพอข้ามไปหลังเที่ยงคืนปุ๊บตารางจะ run เป็นวันที่สองอ่ะส่วนตาราง login พิเศษจะมีอะไรไหมเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะเอาโอเควันนี้ประมาณนี้ครับใครจะเปิดขอให้โชคดีใครไม่แน่ใจก็รอสี่ทุ่มคืนนี้แล้วกันนะเอาวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ